โอ้พระสุริยะ ข้ามีความสุขมากๆที่คนที่ข้ารักได้อยู่กับข้าและเขาก็จะอยู่ข้างๆข้าอย่างนี้ตลอดไป ทั้งชีวิตข้าฝันถึงแค่สิ่งเดียวเท่านั้น และตอนนี้เป็นจริงแล้ว มันคือความฝันหรือความจริง
แม่นางมันคือความจริง ร่างอวตารของพระศิวะ ก็คือมาทันไพราฟ หรือว่าขันเทไร และเจ้ากำลังจะเป็นภรรยาของเขา
แต่ว่ามันเรื่องอะไรกัน พระคูมุนีบอกความลับเกี่ยวกับของขวัญชิ้นนี้ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ของข้ากับท้าวขันเทไรจะยังเหมือนเดิม หากศิวลึงยังคงสภาพเดิมอยู่ มันแปลว่ายังไงพระสุริยะ
เจ้าจะต้องดูแลศิวลึงอย่างดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ยึดคำพูดพระศิวะมากกว่าห่วงศิวลึง ไม่ต้องห่วงอนาคตข้างหน้าหรอก เจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้ ทั้งโลกต่างก็ กำลังฉลองกับข่าวการแต่งงานของเจ้าและท้าวขันเทไร ในภายภาคหน้าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย อย่าได้เป็นห่วงเรื่องนั้นเลย ข้าขอตัวก่อน
เมาซา เมาซา
ลติกา
ตาของเจ้าไปโดนอะไรมา
อะไรนะ
เมื่อคืนเจ้านอนไม่หลับเหรอ
อืม
เมื่อคืนข้าเห็นว่าเจ้าน่ะออกไปจากห้อง กว่าจะกลับเข้ามาก็ดึกดื่นแล้ว
ลติกา
เมาซา เมื่อคืนเจ้าออกจากห้องนอนไปตอนดึกนะ ถ้าแม่เจ้ารู้เข้าแล้วก็ เออ เจ้าก็รู้จักนางดี นางตั้งคำถามทุกคนได้ทุกเวลาเลย เมื่อคืนเจ้าอาจจะทำให้ทั้งป้อมของเจจุรีวุ่นวายได้นะ
แต่ว่าลติกา
เมาซา เอ้ย ข้าเข้าใจเจ้านะ
ข้าพบเขาเมื่อคืน เราสองคนอยู่กันตามลำพัง และเขาก็จับมือข้าด้วย เราเดินจับมือกันสักพัก ข้ารู้สึกเหมือนว่าข้าได้ครองทั้งจักรวาลเลย ข้าได้ทุกสิ่งที่ต้องการแล้ว ชีวิตของข้ามีความหมายแล้ว มันคือความสุข
มหาเทพ ดีแล้วที่วันแต่งงานของท่านกำหนดเรียบร้อย และตอนนี้ทิมมาเศษใกล้จะเดินทางกลับแล้ว มหาเทพตามคำสั่งของท่านทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยโดยไร้ปัญหา
ศรีกฤษณะ หากไม่มีท่านทุกอย่างคงไม่เสร็จในเวลาอันสั้นเช่นนี้ ท่านช่างทำหน้าที่ได้ดีจริงๆท่านศรีกฤษณะ
เออ แต่ว่ามหาเทพ หากไม่เสียมารยาทจนเกินไปข้าอยากจะถามท่านเรื่องหนึ่ง มหาเทพข้าสงสัยเหลือเกินว่า ทำไมท่านถึงผลุนผันออกไปจากเจจุรี ก่อนหน้าวันที่ครอบครัวของมาซาจะเดินทางมาถึงที่นี่ และร่างที่เหมือนทาขมิ้นของท่าน ยังคงติดตาข้าอยู่เลยมหาเทพ
ศรีกฤษณะ มันคือเวลาแห่งการทดสอบของทุกคน เวลาแห่งการทดสอบมัลสา <laughs> และผู้หญิงคนนั้นด้วย
เออแต่ว่ามหาเทพ ใครถูกทดสอบก็ช่าง แต่ว่าท่านคือผู้ที่ต้องเผชิญกับปัญหาทั้งหมด ข้าจะเฝ้าสังเกตดูอย่างใกล้ชิดเอง